DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปกันมากทีเดียวเลย จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังมีหลายท่านที่ยังบ่นอยู่เลยว่ายังไม่ชินกับชีวิตวิถีใหม่หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า new normal นะคะ จนเดี๋ยวนี้กลายเป็น now normal ไปซะแล้ว แต่ไม่ว่าจะ new หรือ now เนี่ยไม่ว่ายังไงเนี่ยการใส่หน้ากากการเช็คอินการตรวจวัดอุณหภูมิหรือแม้แต่การเว้นระยะห่างอ่ะก็ยังเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่คุ้นเคยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะชินหรือไม่เนี่ยยังไงเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคแล้วก็ร่วมกันทำให้สังคมของเราเป็นสังคมที่ปลอดภัยที่สุดรับผิดชอบต่อทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในสังคมด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องมาตรการรับมือโควิด -19 วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องน่าสนใจมาพูดคุยกันค่ะนั่นก็คือเรื่องนวัตกรรมต้านโรคนั่นเองนะคะซึ่งเป็นการออกแบบคิดค้นนวัตกรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อใช้รับมือกับโควิด -19 ค่ะ นวัตกรรมเหล่านี้นะคะตั้งต้นจากสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งจำเป็นในยุคนี้ล่ะค่ะอย่างเช่นเจลทำความสะอาดมือซึ่งปกติเนี่ยจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เพื่อใช้ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าบางคนใช้แล้วเกิดอาการแพ้เนี่ยหรือบางคนจำเป็นต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือบ่อยมากมือก็จะแห้งใช่ไหมคะหลายๆคนคงจะเข้าใจกันดีค่ะทีนี้นักวิจัยไทยเนี่ยก็มองเห็นแล้วว่า pain point นี้แหละ น่าจะเป็น pain point ที่เป็นปัญหาของหลายๆท่านคุณแม่คุณพ่อที่มีลูกเล็กไปโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สามารถไปเฝ้ามองลูกๆได้ตลอดใช่ไหมคะว่าเขาจะล้างมือถูกวิธีไหมหรืออะไรยังไง pain point นี้จึงได้เกิดการพัฒนาเจลล้างมือสูตรปราศจากแอลกอฮอล์ขึ้นมาที่ยังคงสรรพคุณเรื่องการป้องกันเชื้อโรคได้ถึง 99.99% นะคะครอบคลุมทั้งไวรัสแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราด้วยค่ะ เจลล้างมือสูตรไร้แอลกอฮอล์ที่ว่านี้นะคะก็มาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Besuto 12 ค่ะเป็นความร่วมมือของเอกชนกับภาครัฐนะคะโดยที่บริษัท Healthiness ร่วมมือกับบริษัท AVS Innovation ในกลุ่มอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นห้องแลบนะคะภายใต้โครงการสนับสนุนการทดสอบผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ในสถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะของหน่วยงานสวทช.นะคะ โครงการนี้เขาชื่อภาษาอังกฤษว่า Fast Track Medicine และ Medical Device Fight COVID-19 ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะผ่านการทดสอบในห้องแลบของสถาบันการแพทย์ชั้นนำอย่างคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาแล้วด้วยค่ะ เบซูโต12 นี้นะคะมีสารออกฤทธิ์ที่สามารถยับยั้งเชื้อโรครวมถึงเชื้อดื้อยาที่เป็นปัญหาในโรงพยาบาลแล้วก็เชื้อที่ก่อโรคโควิด -19 ได้ถึง 99.99% ภายในเวลาที่น้อยกว่า 60 วินาทีค่ะ โดยจะมีชั้นฟิล์มบางเบาที่เคลือบผิว ค่อยๆปล่อยสารฆ่าเชื้อที่ออกฤทธิ์ตรงเข้าทำลายเชื้อโรคถึงแก่นเซลล์เลย แล้วก็ยังออกฤทธิ์ปกป้องได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงด้วย เลยเป็นที่มาของชื่อ เบซูโต 12 นะคะ โดยที่ไม่ต้องทาเนื้อเจลซ้ำ แต่มีข้อแม้นะคะว่าผู้ใช้จะต้องไม่ล้างเนื้อฟิล์มนี้ออกนะคะ ประสิทธิภาพจะยังไม่ลดลงแม้เจอความร้อนจากสารชนิดอื่น ซึ่งทำให้ผู้ใช้ปลอดภัยแม้จะต้องสัมผัสกับเชื้อโรคอีกในภายหลังค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อดีที่สำคัญมากๆก็คือเจลเบซูโต 12 เนี่ยไม่ทำให้ผิวแห้งหรือว่าลอก แล้วก็ปลอดภัยกว่าแอลกอฮอล์ทั่วไปตรงที่ไม่ติดไฟด้วยค่ะ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือหน้ากากผ้าป้องกันแบคทีเรียที่ใช้ซ้ำได้ถึง 200 ครั้งค่ะ เป็นสินค้านวัตกรรมเช่นกันนะคะ มาจากบริษัทที่ชื่อว่า Perma Corporation ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยเรานี้เองค่ะ เดิมทีบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตสิ่งทอและก็เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าในช่วงต้นปีที่แล้วเนี่ยหน้ากากอนามัยขาดแคลนพวกเราก็ได้ผ่านจุดนั้นมาพร้อมๆกันนะคะ ทางบริษัทปรับตัวค่ะไวมากได้เพิ่มไลน์การผลิตโดยนำเอาผ้าเส้นใยต้านเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มาผลิตเป็นหน้ากากด้วย แล้วที่สำคัญค่ะ ผู้ประกอบการรายนี้ตอนนี้ก็กำลังศึกษาวิจัยร่วมกับหน่วยงานทางการแพทย์ทั้งในและต่างประเทศเพื่อพัฒนาหน้ากากอนามัยที่มีคุณสมบัติต้านไวรัสด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการในช่วงที่ไวรัสโควิดยังแพร่ระบาดอยู่นั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ ขอแตกประเด็นเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ก็คือ หน้ากากอนามัยที่ทางการแพทย์ใช้ในโรงพยาบาลเนี่ย ก็จะเห็นว่าปกติเนี่ยมันก็จะต้องรวมทิ้งกับขยะติดเชื้ออื่นๆใช่ไหมคะ ก็เช่นเดียวกันตามบ้านเรือนเราก็เหมือนกัน มันก็ไม่ควรจะทิ้งรวมกับขยะทั่วไปนะคะ ควรต้องแยกขยะเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอีกทางนึง แต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีนักวิจัยที่เก่งมากๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เรากำลังพัฒนานวัตกรรมใหม่ที่ใช้ประโยชน์จากหน้ากากอนามัยใช้แล้วและขยะติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เพราะว่าปีหนึ่งนะคะ เมืองไทยของเราทิ้งขยะติดเชื้อกันมากถึง 50,000 ตัน ยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ย ปริมาณก็ยิ่งจะมากขึ้นไปอีก ส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในการกำจัด และก็ก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตามมาด้วย เราก็ไปพบว่ามีทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขามีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าร่วมกับความร้อนจากหน้ากากอนามัยใช้แล้วและขยะติดเชื้อทางการแพทย์ที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็ได้วิจัยกันมาแล้วนานกว่า 5 ปีนะคะ จนตอนนี้เนี่ยได้เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าต้นแบบที่มีอัตราการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากขยะติดเชื้อประมาณ 250 กิโลกรัมต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถจ่ายพลังงานเข้าไปสู่ระบบที่เรียกว่าวัฏจักรแรงกินสารอินทรีย์นะคะ หรือว่า Rankine Cycle นะคะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ โดยในขณะนี้เนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าสุทธิได้ที่ 20 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง สามารถใช้เปิดเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU นะคะ เปิดได้พร้อมๆกัน 25 เครื่อง โอ้โห เป็นทางออกที่ดีมากๆเลยนะคะ หากวิเคราะห์ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยก็พบว่าการกำจัดขยะติดเชื้อ 1 กิโลกรัมด้วยวิธีนี้มีต้นทุนเพียง 3 บาทกว่าๆเท่านั้นนะคะ 3.185 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ แถมยังสอดคล้องกับหลักการ Circular Economy และแน่นอน Green ด้วยแน่ๆนะคะ ที่เป็นการหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพใน value chain หรือว่าห่วงโซ่คุณค่าด้วยนะคะ น่าคิดนะคะว่าท่ามกลางวิกฤตโควิดเนี่ยก็ยังมีโอกาสใหม่ๆซ่อนอยู่อีกมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ เมื่อเชื้อโรคไม่ยอมแพ้แล้วมนุษย์เราจะยอมแพ้ได้ยังไงใช่ไหมคะ เราก็ต้องไม่ยอมแพ้เหมือนกัน มันเป็นจังหวะที่ทุกๆท่านต้องปรับตัว ตอนนี้แหละเราจะต้องก้าวกระโดดไปแล้วก็หาโอกาสใหม่ๆในตลาดนะคะ ดิฉันจะขอยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างก่อนหมดเวลานะคะ ก็คือเผื่อว่านักออกแบบหรือผู้ประกอบการจะมองว่าเอ๊ะทำไมนวัตกรรมต้านโควิดเนี่ยต้องมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์และก็การแพทย์เข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นหรือเปล่า ไม่จำเป็นเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวันอย่างจานข้าวค่ะ ก็สามารถนำมาออกแบบใหม่ให้เป็นจานข้าวต้านโควิดได้เหมือนกันนะคะ โดยคุณวิทยวัฒน์ปิยชัยวุฒินักออกแบบเจ้าของรางวัลดีมาร์คประจำปี 2563 นะคะ ปีที่แล้ว ก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาของพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ก็คือแม้จะใช้ช้อนกลางเนี่ยก็ยังไม่ปลอดภัย จึงออกแบบจานข้าวใหม่ที่มีชื่อว่าจานเดียว จานเดียวเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากถาดหลุมใส่อาหารที่เรารับประทานกันตอนเด็กๆค่ะนำมาออกแบบใหม่ใส่ความสวยงามทางศิลปะเข้าไปทำให้จานเดียวเป็นจานข้าวอาร์ตอาร์ตที่ใส่อาหารได้หลายชนิดเลยค่ะ พูดถึงก็ลองย้อนกลับมาดูแล้วก็จะเห็นการกลับมาของปิ่นโตใช่ไหมคะ หรือนอกจากนี้จริงๆก็ยังมีสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นอีกที่พัฒนาขึ้นมาให้ตอบโจทย์ยุคโควิดอย่างเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็มีการ วิจัยหาสารเคลือบที่จะช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แม้แต่หน้ากากผ้าต่างๆก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ฟังคะเวลาใน EP นี้ก็หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันพัชรมณฑ์ตระกูลทิวากรขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ